SOP การเติมน้ำมันดีเซลของรถยก ขั้นตอนมาตรฐาน ความปลอดภัย วิธีการความถี่ข้อควรระวัง 1. จอดรถที่จุดบริการเติมน้ำมันดีเซล จอดให้ชิดกับริมฟุตบาท ลดระดับงานถลงระนาบกับพื้น ดับเครื่องยนต์ ถอดกุญแจ ดึงเบรกมือโดยสังเกตกรอบเส้นเหลืองหน้าจุดเติมน้ำมัน 2. เอา tach card มาสแกนที่ถังจ่ายน้ำมัน ห้ามหยิบมาผิดใส่ password ให้ถูกต้อง กด password 4หลักกด Enter ครั้งที่ 1 ตรวจสอบ tach card ก่อนนำมาสแกน แล้วกด Enter ครั้งที่ 2 ตรวจสอบ password ให้ถูกต้อง รอหน้าจอโชว์ Ready โดยต้องมี password ของแต่ละแผนก แล้วกด Enter ครั้งที่ 2 ให้กดห่างจากครั้งที่ 1 ประมาณ 3-4 วินาที 3. เปิดฝาถังน้ำมัน หมุนฝาน้ำมันโดยหมุนทวนเข็มนาฬิกา 4. นำหัวจ่ายใส่ช่องเติมน้ำมันที่ตัวรถ ห้ามใช้โทรศัพท์นำท่อหัวจ่ายเข้าไปในช่องเติมน้ำมัน ถอดตามขั้นตอนที่ตู้จ่ายน้ำมัน น้ำมันล้นถัง ไฟไหม้ อย่าให้เกิดประกายไฟ 5. ปิดฝาถังน้ำให้แน่น ต้องปิดฝาให้แน่น หมุนฝาปิดน้ำมัน โดยหมุนตามเข็มนาฬิกาปิดให้แน่น ฝาถังน้ำมันปีนเกลียว ให้สังเกตทิศทางการหมุนปิดฝาถัง 6. คืน tach card ที่ออฟฟิศ boiler นาเก็บไว้ที่บอร์ดหน้าออฟฟิศ